สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G.Folk Sport on Tour นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามฟุตบอลยาเทียมหนองเล็งซ้ายครับ เทศบาลตำบลแม่ใจอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา หลังจากที่กิจกรรม ฟุตบอลลีกเยาวชนระดับรากหญ้าจังหวัดพะเยาของเราได้จัดเสร็จสิ้นไปแล้วสนามที่สองครับ สนามหนองเล็งซ้ายของเราได้เป็นเจ้าบ้านได้เปิดบ้านต้อนรับ เอส ที เอ็ม Academy ครับสันต้นม่วงนะฮะ ซึ่งตอนนี้โค้ชเก่งกลับมาอยู่กับเราแล้วนะฮะ แล้วก็แหมทีมหนึ่งก็คือสองลม Soccer School ครับ ซึ่งโค้ชบอมก็ได้มาร่วมกิจกรรมกับเขาซึ่งโค้ชบอมก็เป็นฝ่ายจัดนะฮะของเขาเป็นฝ่ายสถานที่ แล้วก็แหมท่านหนึ่งครับนี่ครับหมวดพงครับนี่ ทีมงานของ G โฟ ครับใน การ ภาคต้องขอขอบคุณพี่พงษ์นะฮะในสนับสนุนเครื่องเสียงมานะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้เขาจะมาสรุปผลการแข่งขันกันว่าวันนั้นมีทีมไหนได้กี่แต้มแล้วก็ ครั้งต่อไปเขาจะมีการจัดการแข่งขันกันที่ไหนแฮมนี่ก็เดี๋ยว ก่อนที่จะไปเรื่องสรุปนี่ผม อยากให้โค้ชเก่งอู้เกี่ยวกับกิจกรรมวันอาทิตย์ที่ผ่านมาสักหน่อยแล้วครับผม
ครับ
อ่า
ก็ ผมโค้ช เอ ที เอ็ม Academy นะครับ บ้านสันต้นม่วงนะครับ กิจกรรมที่ผ่านมาที่สนามหญ้าเทียมหนองเล็งซ้ายก็เป็นกิจกรรมที่ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ
ครับ
และมีความประทับใจอย่างมากนะครับ ซึ่งความประทับใจหลายๆหลายๆอย่างนี่บ่อาจจะบอกได้ด้วยคำอู้นะครับ ต้องเข้ามาชมและเชียร์ลูกหลานของท่านโดยตรงนะครับ แล้วก็ในส่วนของฝ่ายจัด ก็ จัดอย่างดีเลยครับ เนาะแล้วก็ได้บรรยากาศที่อบอุ่น ได้มีทีมงานที่อ่า ทีมงานที่อ่าเปิ้นฮ้องว่าความร่วมมือร่วมใจนี่นะครับ
อ่าตามสบายกัน ครับ
อ่ากะนั่นนะครับผม แล้วก็ พูดถึงในวันที่สิบสี่เลยก็ครับ
อ่าอู้เลยสิบสี่เลยสนามที่สามครับสนามที่สาม
ครับ ใน
อ่า
วันที่สิบสี่เป็นวันอาทิตย์นะครับ สนามที่สามนะครับ มันจะมีอยู่สี่สนามเนาะของผมเป็นสนามที่สามในสนามสันต้นม่วงนะครับ ซึ่งก็มีเด็กๆอ่าเยาวชนของทางด้านของหนองเล็งซ้ายก็จะได้ไปร่วมแข่งขันทางหั้นนะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับ เปิ้นเป็นลูกหลานของเราเนาะไปพ้อกันหนักๆนะครับ แล้วก็อย่างที่ว่าข้างต้นนะครับ มันจะมีความประทับใจโดยการที่เราอู้ออกมาบ่ได้
อืม
มันต้องไปปะด้วยตัวของท่านเองนะครับ ในสนามสันต้นม่วงก็อ่าจะขอต้อนรับอย่างอบอุ่นและก็ดีที่สุดนะครับ โดยโดยอ่าครอบครัวของ เอส ที เอ็ม Academy นะครับ แล้วก็ในส่วนของอ่าใครก็ตามนะครับอ่าเด็กอายุตั้งแต่หกขวบถึงสิบสองขวบนะครับ ถ้าอยากเรียนฟุตบอลนะครับ ทักษะพื้นฐานนะครับ ก็ไปเรียนได้นะครับ เอ ที เอ็ม Academy เปิดรับสอนนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เข้าไปอู้กันนะครับเนาะ ขอบคุณครับ
อ่าต้องขอขอบคุณโค้ชเก่งตัวตีได้มาร่วมกิจกรรมด้วยกันนะฮะในการพัฒนาเด็กๆเยาวชนของอำเภอแม่ใจนะฮะตอนนี้รู้สึกว่าจะมีเฮาสองทีมอยู่ในอำเภอแม่ใจเนาะที่เข้าอยู่ในรวมลีกนะฮะ
ครับ
ก็เดี๋ยว รู้สึกว่าวันนั้นจะมีแอม ทีมหนึ่งพิเศษที่จะมาร่วมกิจกรรมเป็น วี ไอ พี อ่า
อ๋อ คือตัง วี ไอ พี ตำรวจเนี่ย ผมก็ได้เจิญเปิ้นมานะครับ แล้วก็จะได้มาร่วมกิจกรรมกัน ก็จะได้ร่วมสนุกสนานกันเป็นการกระชับมิตรนะครับ กระชับมิตรนะครับ ก็เล่นไปด้วยเสียงหัวเราะนะครับ และความสุขของทุกๆท่านนะครับที่อายุเยอะแล้วเนาะ
อ่า
เขาเหลือเวลานี่มันบ่บ่มากมายนะครับเนาะเขาจะสู้เพื่อชัยชนะ
แม่นครับม่วน
มันก็ชัยชนะสูงสุดของเขาก็คือมิตรภาพครับผมนะ
อืมโอ้โหวันนั้นได้ประทับใจผู้ปกครองหญิงมากครับโหเล่นกันม่วนขนาดแมตช์
ครับ
แมตช์ไฮไลท์นี่ต้องยกให้ผู้ปกครองผู้ปกครองหญิงเลยนะฮะเออสมม่วนครับม่วนสนุกสนาน
ใช่ใช่โคตรมันเลย คือไคลแม็กซ์แต่
อ่า
ผู้ของจริงมันครับ
ครับแล้วก็ยังนี่ครับพี่พงศ์ก็ได้ร่วมกิจกรรมด้วยกันในเรื่องของทีม วี ไอ พี ของหนองเลงทรายตัว ครับและด้านหลังผมครับก็เป็นกลุ่มทีมงานเยาวชนกลุ่มเด็กๆที่มาซ้อมกับละออนเดี๋ยวเขาจะมีการรวมทีมไปร่วมสนุกด้วยนะฮะและในอนาคตถ้าหากละออนวัยรุ่นมีนักขึ้นอาจจะเพิ่มรุ่นให้เขาก็ได้เนาะ
ครับ
อ่าอยากให้เด็กๆได้มาสนุกสนานด้วยอ่า
ผมผมขออู้หำน้อยได้ครับ
อันนี้ อ่าได้เลยครับผม
ครับผม ก็ลูกหลานของเรานะครับ โตขึ้นมาเราบ่รู้ว่าเปิ้นจะเป็นบุคลากรทางด้านใดนะครับ ในส่วนของครูชัย ปีพงษ์ทีมหนองเล็งซ้ายนี่ ผมมีความรู้สึกว่าเปิ้นทำเพื่อสังคมอย่างมากนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เปิ้นเล็งเห็นนะครับ อนาคตของเราตึงนั้นนะครับ แต่ก่อนหมู่เราหมู่ท่านที่อ่าอยู่ในวงการผู้หลักผู้ใหญ่แต่ก่อนก็เคยเป็นเด็กมาก่อนนะครับเนาะจะได้รับโอกาสก็ต่อเมื่อที่ผู้ใหญ่เปิ้นให้โอกาสเรานะครับ เพราะฉะนั้นเราเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ถ้าเราเล็งเห็นตรงนี้ก็ช่วยสนับสนุนทีม เอ ที เอ็ม แล้วก็หนองเล็งทรายด้วยครับ เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าเด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าครับผม
อ่าโอเคขอบคุณโค้ชเก่งครับผมส่วนสรุปผลการแข่งขันสนามที่ผ่านมาตอนนี้เขาแข่งไปสองสนามแล้วครับเนาะ อ่า เอส ที เอ็ม Academy หนองเลงซ้ายแล้วก็สองล้มก็รู้สึกว่าตอนนี้ที่หนึ่งก็ยังเป็นสองล้มอยู่นะครับเนาะอ่าสนามแรกเก็บไปสามแต้มสนามที่สองแต้มสามแต้มเป็นหกนะฮะสำหรับหนองเลงซ้ายของเขาก็ยังรั้งอันดับสองไว้อยู่กลางๆไว้ก่อนนะฮะสองสนามสนามละสองแต้มก็เป็นสี่ส่วน เอส ซี เอ็ม เป็นเดี๋ยวเป็นมาตีนปลายคิดว่าเดี๋ยวเจ้าบ้านนี่ต้องไปเก็บคะแนนได้เพิ่มแน่นอนนะ
อ่า
อ่าสุดท้ายนี่เนี่ยคลิปนี้ผมก็อยากจะขอบคุณ ผู้สนับสนุนในเรื่องของการอัน จัดสถานที่ตัวนะนอกเหนือจากพี่พงษ์นะฮะหมวดพงษ์หมวดพงษ์ซาวนะฮะสนับสนุนเรื่องเครื่องเสียงแล้วผมก็อยากจะขอบคุณปหลวงเชิงครับปหลวงบ้านหมู่สองบ้านสำ บ้าน ตั้งหนองครับเปิ้นก็สนับสนุน เรื่องเต้นม้านะฮะโต๊ะเก้าอี้ในเรื่องของการต้อนรับแขกนะฮะแล้วก็ขอบคุณสมาชิกผู้ปกครองทุกๆท่านทุกๆทีมนะโดยเฉพาะของหนองเลงซ้ายเดี๋ยวนี้เริ่มเริ่มจะฮู้ละว่าลูกหลานมาเล่นนี่มีจะได้ห้อง
โอเคอยากอยากจะพอดี
ครับ พี่เสริมครับเสริม
เออเออพอดีโค้ชโค้ชเก่งอู้มาอะไรอยาก ปิ้งเข้ามาในหัวคือ
อ่าฮะ
อยากเชิญชวนผู้ปกครองแบบ เปิดใจส่งเด็กมาผมผมเพราะว่าผมมาอยู่แม่ใจก็หลายหลายปีแล้วผมเห็นศักยภาพของเด็กแม่ใจเยอะเยอะมากครับ
อ่า ครับ
ส่งมาเถอะส่งเรียนบางคนอาจจะตั้งแง่กับหมู่เฮาว่าเอ๊ะทำแสวงประโยชน์จากเด็กหรือเปล่านี่ผมว่า ไม่ ผมทำ ทำด้วยใจอะทำมันมีมันมีเหตุผลนะทำด้วยใจ
ครับ
เงินทองไม่ใช่ปัญหา พอเขาแบบส่งส่งเด็กมาเถอะส่งลูกหลานมา ผู้ปกครองจะตั้งกำแพงว่าเอ้ย มาตั้งแง่เออเออมามามาตั้งแง่ว่าเฮ้ยแบบว่าทำอันนี้ขึ้นมาเพื่อดึงสปอนเซอร์เพื่ออะไรแสวงประโยชน์ผมไม่ไม่ไม่ผมทำด้วยใจ
ไปต้องเสียตังค์
ทำด้วยใจจริงๆ
ครับ
อยากเชิญชวนนะเชิญชวนผู้ปกครองของ
ครับ
แม่ใจ
ครับ
ผมผมในสายตาผมเด็กที่เก่งๆมีอีกเยอะครับ
ครับ
นี่ผมเข้ามาเนี่ยที่ที่มาเนี่ยแค่สิบเปอร์เซ็นต์นะ
ครับ
จริงผมว่าในสิบแค่สิบเปอร์เซ็นต์ของแม่ใจนะ
ครับ
เด็กที่เก่งเยอะมากเลย ที่เขาแข่งแม่ แม่ใจครับอะไรทำไมนะครับโอ้โหเยอะ แต่ทำไมเด็กมาหายไปจากระบบเลยแข่งเสร็จแล้วก็หายน่าจะมาต่อยอดตรงนี้
อืม
ซึ่งไม่เสียอะไรสักอย่าง
ครับ
เสียแต่เวลาแรงนิดหน่อย
อืม
เนาะผมอยากเชิญชวน
นะฮะ
ครับผม
แล้วก็เสียใจตัวถ้าก้านละอ่อนในก้านเนี่ยให้กัน
หมด ครับธรรมดาครับธรรมดา
แต่นี่ครับทีที่จะฝึกสอนครับคือหลายๆอย่างเขาจะให้ละอ่อนได้เรียนรู้เลยครับก็ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองอย่างดีโคตรเก่งว่า
ใช่ใช่
ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเราตั้งใจทำด้วยความบริสุทธิ์ใจแล้วก็อ่าเป็นการเปิดโอกาสให้ละอ่อนบ่ว่าจะเป็น เอส เอ็ม Academy บ่ว่าจะเป็นสองล้มบ่ว่าจะเป็นหนองเลงซ้ายครับ ทุกๆที่ตั้งใจพัฒนาเด็กๆหมด เพราะฉะนั้นนะครับผู้ปกครองหรือว่าเด็กๆที่มีความสามารถหรือว่ามีเขาเรียกว่ามีความถนัดหรือว่า <coughs> ดัดจริตจริตเท่ากับตรงไหนได้
ใจรักใจรัก
เนาะ อ่าเพราะว่า
ใจรักถึงฝีมือไม่ใช่ปัญหา
พื้นฐานของผู้ปกครองกับละอ่อนแต่ละคนนี่แบบบ่เหมือนกัน บางคนสนับสนุนได้บ่เหมือนกันบางคนแบบมีงบประมาณแต่มีใจบางคนมีใจแต่มีงบประมาณ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้ครับทั้งสามทีมผมบอกได้เลยว่ามีความโดดเด่นแตกต่างกันแน่นอนเพราะฉะนั้น อ่าบ่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนลูกหลานเขาจะได้รับการพัฒนาอย่างแน่นอนผมเชื่อว่าโค้ชบอมโค้ชเก่งแล้วก็อย่างพี่พงษ์อย่างที่อู้ตะกี้ครับเขาทำกันด้วยใจส่วนค่าใช้จ่ายมันเป็นเรื่องตามมาที่หลังจะมาหรือบ่มาบ่ได้สนใจตรงนั้นแต่เขาทำ ถึงแม้บ่มีเขาก็ทำอย่างพี่พงษ์ก็มาช่วยเครื่องเสียงโดยที่บ่มีค่าใช้จ่ายเลยยังผมยังโค้ชเก่งสอนบางทีก็เสียสละมาโดยที่มีการตอบแทนเลยแต่เขาก็ทำนะฮะแต่เป้าหมายของเขาคือช่วยกันพัฒนาละออนแม่ใจ ซึ่งตอนนี้เขาก็ก้าวไปขั้นหนึ่งได้ไปมีส่วนร่วมกับทาง ระดับพะเยาแล้วเนาะ
ครับแม่ถือว่า
ถือว่าเป็นลีกระดับจังหวัดแล้วนะฮะก็อยากจะให้พ่อแม่พี่น้อง เชื่อมั่นในกิจกรรมที่เขาทำแล้วก็สนับสนุนในเรื่องของการนี่ครับสนามเขาพร้อมแล้ว หญ้าเทียมสนามสันต้นม่วงกับหญ้าจริงงาม แล้วก็โอกาสในการ จัดการแข่งขันโค้ชบอมเปิ่นก็มีเครือข่ายเยอะแยะมากมายที่สามารถส่งต่อได้ ก็หวังว่าจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ปกครองทุกๆท่านนะครับมาม่วนมาลองสัมผัสดูครับ เพราะว่าหมู่เขาเอาม่วนไว้ก่อน
ม่วนครับ
อ่าโอเคครับ
กำไร
เดี๋ยววันที่สิบสี่เราไปป้ากันไปม่วนกันที่สันต้นม่วง
ครับ
ครับผม
และเดี๋ยวผู้ปกครองของเขา จะต้องได้ออกกำลังกายร่วมกันแล้วกับอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้อย่างก็ชนะสำคัญกว่าชัยชนะนะ
มิตรภาพ
เออมิตรภาพสำคัญกว่าชัยชนะนะครับสำหรับคลิปนี้ผมกับพี่พงษ์แล้วก็โค้ชเก่งก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเดี๋ยวขออนุญาตไปซ้อมบอลกับเด็กๆสกรรมนะฮะเจอกันใหม่ที่สันต้นม่วงครับสวัสดีคร
สัวัสดีครับสวัสดีครับ
บขอบคุณทั้งสองนะครับผมสวัสดีครับ
เยี่ยมเยี่ยม